คู่เอกนำรายการ ฝ่ายแดงนี่ ก้องนภาจิ๋วมอทัศนัยจากอำเภอศรีสงครามจังหวัดนครพนม ฝ่ายน้ำเงินนี่ช้างศึกโรงเรียนกีฬาอบจสกลนคร
ครับ
จากโรงเรียนกีฬาอบจสกลนคร
แต่ว่าเป็นคนที่ไหนครับ
แต่ว่าเป็นลูกหลานชาวจังหวัดสุรินทร์
โอ้โหมาไกลนะครับวันนี้
มาอยู่ที่นี่ครับ นั้นจะเหมือนวันนี้วันนี้จะเหมือนวันนั้นหรือเปล่า
ไม่แน่ครับมวยของเรา
ถือว่าเป็นค่ายมาตรฐานทั้งสองค่าย
ครับอยู่ที่การฟิตซ้อมอาจารย์
รวยแสง ให้คะแนนด้านล่างท่านผู้ในการอเนกแสนนามภูมินันท์คอนโสภายงยศอภัยโส ให้คะแนนด้านล่างสามท่านครับ
ครับผม
ดู
มาดูกันนะครับตอนนี้คู่เอก มาดูคู่นี้การันตีความมัน หกพัน บาทครับ คู่รองบวยเลยนะครับหาค่ารถค่าเรือครับตกรถตกเรือดูกันให้ดีๆครับคู่นี้เคยต่อยกันมาแล้วถึง สองสาม ครั้งแต่ว่าไม่บอกใครมาใครแพ้มานะครับอาจารย์บอกว่าน้ำเงินมาแก้มือแต่หมัดขวา วันนี้จะล้างตาล้างอายได้หรือเปล่าครับน้ำเงิน
เลทในนี่หกพันเลทนอกว่ากันเราเองครับแฟนมวยครับ ดูอาวุธดูอาวุธ
ดูอาวุธดูอาวุธตาดีได้ตาร้ายเสีย ดูจากคนรูปร่างและคู่ขี้สูสีน้ำเงินลอยกว่านิดหน่อยนะครับประมาณครึ่งมิล <laughs> สืบเท้าเข้าหา วันนี้ มาแจ้งเกิดจะแจ้งได้หรือเปล่าครับฝ่ายน้ำเงินของเรา จะล้างตาล้างอายได้สำเร็จหรือเปล่าเดี๋ยวได้รู้กัน สืบเท้าเข้าหากล้องนภาจิ๋วมอทัศนัยนักชกฝ่ายแดงแม่ขึ้นสูงถีบไว้อีกทีหนึ่ง ช้างศึกนะครับจากจังหวัดสุรินทร์ครับมาไกลเหลือเกิน
ช้างศึกขวัญใจของน้องแป้ง กำลังใจดีวันนี้ แต่ว่ากองนภาจิ๋วในนี้นี่ไม่สะทกสะท้านแล้วล่ะไม่สน
ประเภทฝีไม้ลายมือไม่ธรรมดาทั้งคู่แหมแข้งซ้ายขึ้นสูงติดการติดบังโอ้ยเกือบไปเหมือนกันครับเอาคืนก้องนภาจิ๋วเข้ามาลัดผู้ยังมาแหมติดเชือกถ้าไม่คาเชือกเนี่ยล้มทั้งยืนเหมือนกัน เดินเข้าหาใหม่ครับตอนนี้ช้างศึก วันนี้จะเป็นช้างจริงหรือเปล่าจะตัวเล็กหรือตัวใหญ่สืบเท้าเข้าหาโยกเข้ามาเหยียบซ้ายไปทีนึงครับช้างศึก สืบเท้าเข้าหาโยกเข้ามาแจ้งเกิดได้หรือเปล่าวันนี้แก้มือล้างตาได้หรือเปล่า เดินเข้าหาพับในไปทีหนึ่งช้างศึกพับในอีกทีหนึ่งโอ้วันนี้กาจะเจาะยางอย่างเดียวเลยตมลมมอยีหรือเปล่าวันนี้ยังอย่าแฟบก็แล้วกัน ก้องนภาจิ๋วจะตัดล่างเหมือนกันครับ โอ้ล็อกลงมาแม่กอดกันแน่นเลยครับพละกำลังยังดีทั้งคู่ กรรมการแยกออกมา ยกแรกของคู่เอกของเราวันนี้ โยกเข้าหาถีบซ้ายไปทีนึงครับช้างศึก โอ้ยแข้งนี้ครับติดกาดติดบังเอาคืนเหมือนกัน อับนอกไปทีนึงแทงเข่าสวนมากองนภาจิ๋ว ไล่แขนอยู่แทงเข่าไปทีนึงครับตอนนี้ช้างศึกดันมาติดอยู่ที่มุมแทงเข่าสวนมากองนภาจิ๋ว คู่นี้คู่เอกในรายการนะครับเริ่มจับมันแล้ว โยกเข้าหาเดินเข้ามาครับช้างศึก สืบเท้าเข้าหาทีมทำลายจังหวะครับไม่ยอมให้เข้าใกล้เหมือนกันเอาคืนเหมือนกันช้างศึกก้องนภาจิ๋วว่าไงแม่เปลี่ยนการได้ครับทั้งสองการ เขี่ยล่างไปถึงแม่ขึ้นสูงเลยการจะยืมปลายคางไว้วางเท้า จัดเลยอาจารย์จัดให้เจอกันเลย
เซียนเติงเก็บมาสองหมื่นลดแล้ว
เรามาชมกันครับต่อไปยกที่สองของคู่เอกในวันนี้
ไหว โอ้กรรมการเป็นตาสั่ง
ได้ยินว่ากินน้ำเด้อว่าสันอาจารย์กินยังอาจารย์ก้อยบ่
กินน้ำเขาแล้ว
บ่ เอาเริ่มแล้วครับยกที่สองช้างศึกเดินเข้าหาเตะพับในไปทีหนึ่ง มีเท่าไรใส่กันให้เต็มที่กันไปเลยแพ้แล้วจะเสียใจนะครับการันตีความมัน หกพัน บาทคู่นี้เอาแล้วจับแล้วตอนนี้ช้างศึกสวนมาเหมือนกันครับก้องนภาจิ๋วรัดเอวไว้แน่นไม่ยอมให้ตีเหมือนกันตีเข่าขวาไปทีหนึ่ง รัดกันแน่นกันไป
กระดูกมวยชื่อฉันนี่พอๆกันนะ
ครับ อยู่ที่การฟิตซ้อมอาจารย์คู่นี้
ครับผม ใครจะดีวันดีคืนหลังจากโควิดจางหาย
ครับเพราะว่าห่างหายไปหลายเดือนด้วยกันทั้งคู่
กลับมาใหม่แล้ว
สืบเท้าเข้าหา
ทั้งสอง
วันนี้นับ
ทั้งสองฝ่ายก็ยังไม่เข้าที่เข้าทาง
ครับ
ฝ่ายแรกที่กลับมาดู
มาดูกันนะครับตอนนี้ล็อกลงมาแล้วครับตอนนี้ก้องนภาจิ๋วดึงว่าไงแทงเข่าสวนมาไม่ยอมเหมือนกันครับช้างศึก พยายาม สืบเท้าเข้าหาวันนี้มาไกลครับจากสุรินทร์เจอกับนครพนม อุ้ยแข้งนี้เกือบครับปลายคางแหมโยกไปนิดเดียว
สอง
ลบทัน
ไอคิวร้อยแปดทั้งคู่เลย ทำอะไรกันไม่ได้กรรมการคงศักดิ์จรวยแสงแยกว่าใหม่สับให้ชกใหม่ จิ้มหมัดซ้ายของนภาเขียว ช้างศึกหาจังหวะเสิร์ฟเท้าเขาหาเหมือนกัน ดูจังหวะใครจะดี โอ้โห
ไป สาดแข้งยาวๆใส่เลยครับก้องนภาจิ๋ว
ไปทางยากเลย ทำอะไรไม่ได้ นี่เขาเรียกว่าลูกจังจะนะลูกนี้
ครับ ลูกจังจัก
ลูกจังจะ
วางแข้งสวนมาเหมือนกันก้องนภาจิ๋วช้างศึกไม่ยอมเดินเข้าหา เหยียบซ้ายไปทีหนึ่งขวานศอกสวนมาครับก้องนภาจิ๋ว
โอ้มีศอกของคมคม
วันนี้หมอยังไม่ได้ทำงานเลย
คุณหมอพัชรพรยังไม่ทำงานเลยวันนี้ ยังไม่เย็บใครเลย
ครับผม เดินเข้าหาเหมือนเดิมครับช้างศึก ในอดีตก็มีครับช้างศึกเกียรติทรงฤทธิ์เอช้างศึกรุ่นลูกรุ่นหลาน เลี้ยวเข้าหา เข้าไปจับนะครับช้างศึกเชื่อใจในพละกำลังตัวเองแต่ว่าก้องนภาจิ๋วไม่ยอมแทงเข่าสวนมาตีเข่าขวาก้องนภาจิ๋วโอ้ หมดยกที่สอง จบจากคู่นี้ปิดท้ายรายการด้วยคู่ที่สิบแปดกล้าศึกพบกับเดชฤทธิ์ เตรียมไว้เลย
ต่อไปเป็นยกที่สามลูก ยกที่สามแล้ว หกพันนะหกพันนะอยู่นี่นะ
ครับผมหกพันนี่ จะไปอยู่กับใครมาดูกันช้างศึกเดินเข้าหาแล้ว
โอ้ย
แข้งซ้ายก้องนภาจิ๋วไม่ยอมตีเข่าหมุนออกมาว่าไง โอ้โหไม่ยอมให้ช้างศึกตีเลยครับตอนนี้ ครึ่งทางแล้ว
ป๋าดาวยิ้มเลย
ยิ้มได้ยิ้มได้ยังไม่แน่ยังเหลืออีกหลายยกด้วยกัน
สงครามยังไม่สงบอย่าเพิ่งนับศพทหาร
ครับยิ้ม ครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับอาจารย์ ตีเข่าสวนมาช้างศึกก้องนภาจิ๋วตีเข่าแม่หัวลอดเชือกไปเล่น
โอ้สมแล้วเป็นคู่เอกในรายการคู่นี้นะ
ครับ โอ้มันจริงๆครับคู่นี้เดินเข้าหาทีมทำได้จังหวะ
ประกบคู่มวยได้ดีมากเลย
ช้างศึกตีเข่าตีเข่าขวา ล็อกลงมา ก้องนภาจิ๋วก็กันไว้ครับพยายามจะไม่ให้ช้างศึกตีได้ เดินเร็วเดินเข้าหา แม่พับนอกไปหนึ่งครับก้องนภาจิ๋ว ช้างศึกเดินเร็วหักมาแทงเข่าสวนไปทีหนึ่ง ล็อกลงมาว่าไงเอาละครับตอนนี้ช้างศึกตีเข่า
วายวาย เออเฮ้อคู่นี้
แทงสวนคืนเหมือนกันครับก้องนภาจิ๋ว
น่าจะมีไฟต่อไปอีกล่ะคู่นี้
ครับต้องมีครับไฟต่อไปแน่นอน เข่าขวางไว้ครับช้างศึก
แพ้ชนะวันนี้น่าจะมีไฟต่อไปนะ
ครับ
สนุกเลย
ใครแพ้ใครชนะยังมีไฟต่อไปคู่นี้ตีเข่าครับก้องนภาจิ๋วช้างศึกเข่าขวางไว้ตีได้หรือเปล่าตีเข่าขวางอีกทีนึงครับก้องนภาโต้คืนมาครับช้างศึกโอ้ยหัวลอดเชือกออกมา วันนี้จะล้างตาล้างอายได้หรือเปล่าครับช้างศึก วันนี้สู้เต็มที่อยู่แล้วครึ่งจะครึ่งทาง สืบพาเข้าหาเดินเข้ามาแม่ฟันศอกไปทีนึงครับก้องนภาจิ๋วช้างศึกตีเข่าว่าไงขวางไว้เลยก้องนภาจิ๋วตีเข่าขวา ล็อกลงมาโอ้โหแม่กอดไว้แน่นะครับก้องนภาจิ๋ว โอ้โหคู่นี้ มันจริงๆเดินเข้าหาไม่หลอกฟันศอกทีนึงแทงเข่าซ้ายก้องนภาจิ๋วแทงแล้วขวางไว้เลย ว่าไงครับช้างศึก ล็อกลงมาก้องนภาจิ๋วไม่ยอมช้างศึกแม่จะตีเข่า
ยกสามครึ่งทางมวยสนุกเลยวันนี้
เดินเข้าหาเหมือนเดิมครับช้างศึก เพิ่งจะครึ่งทางเท่านั้น กลับมาดูกันต่อนะครับตอนนี้ ยกสี่ยังเดินมาเดินครับช้างศึก ก้องนภาจิ๋วตีเข้าขวาหมุนออกมาหาหลักหาเหลี่ยมกันอยู่ว่าไงล็อกลงมาโต้ขึ้นมาเหมือนกันครับช้างศึกก้องนภาจิ๋วตีเข้าขวาช้างศึกโต้ขึ้นมาเอาครับตอนนี้ต่างคนต่างแลกเพลงเข่าแล้วหน้าท้องใครจะแข็งกว่ากัน ล็อกลงมาแทงเข่าช้างศึกก้องนภาจิ๋วตีเข่าขวาว่าไงโอ้ยคู่นี้ครับ ยกสี่แล้วยกสี่แล้ว ไม่ธรรมดาครับ หกพัน บาทจะไปอยู่กับใครล้างตาล้างอายได้หรือเปล่าครับตอนนี้ฝ่ายน้ำเงิน วางแข้งโตมากองนภาจิ๋วโอ้ยโดดเข่าลอยโยนใส่เลยช้างศึกตีเข่าขวาล็อกลงมาช้างศึกเข่าขวาไว้ว่าไงแม่ตีไปตลาดเหมือนกันครับก้องนภาจิ๋วกรรมการแยกออกมา มาสู้กันกลางเวทียกสี่แล้ว พี่เลี้ยงสั่งลุยแล้วครับโอ้ยลูกนี้แทงสวนมาเหมือนกันช้างศึก ขวัญศอกสวนมากองนภาจิ๋วแทงเข่าสวนเอาครับโอ้ต่างคนต่างสาดอาวุธยาวๆแล้วได้ใจแล้วครับตอนนี้ช้างศึกไล่บี้จี้เข้ามาว่าไงตีได้หรือเปล่าครับตอนนี้ช้างศึกหมุนออกมากองนภาจิ๋วไม่ยอมเหมือนกัน โอ้โห เล่นเพลงเข้าแล้วครับพละกำลังใครจะดีกว่ากันครับคู่นี้เดินเข้าหาช้างศึกฟันศอกไปทีนึงล็อกลงมาว่าไง ช้างศึกตีเข่าซ้ายตีเข่าขวาตีเข่าขวาโอ้ยตอนนี้ก้องนภาเจอไปเป็นชุดเหมือนกันตีซ้ายว่าไงอย่าช็อตนะครับก้องนภาอย่าช็อตนะครับแม่เหยียบสายไฟแล้วเรียบร้อยเหลืออีกตั้งยกหนึ่ง เดินเข้าหาสืบเท้าเข้ามาต่อยหมัดไปทีครับก้องนภาจิ๋วตีเข่าขวา ก้องนภาจิ๋วตีเข่าโอ้โหเอาคืนเหมือนกันแม่แต่ว่าตัวเองเสียจังหวะล้มลงไป แยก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 แม่ ล้มได้ลุกได้ครับ พี่เลี้ยงสั่งลุยนะครับตอนนี้ช้างศึกก้องนภาจิ๋ววางแข้งมา ตั้งขวางไว้ตัดล่างแม่ยังไม่ล้มครับช้างศึกแทงสวนมาอีกครั้งหนึ่ง ช้างศึกตีเข้า เอาแล้วยกสี่แล้ว พี่เลี้ยงสั่งลุยแล้วตอนนี้ไปไหนไปด้วย ช้างศึกสืบเท้าเข้าหาเดินเข้ามาเก็บไว้ที่หนึ่งครับก้องนภาจิ๋ว ช้างศึกเอาเข่าขวางไว้เลย ยกที่สี่แล้วครับยกที่สี่แล้ว สืบเท้าเข้าหาเดินเข้ามาพี่เลี้ยงยังสั่งเดินอยู่ครับช้างศึกไล่บี้จี้เข้ามาว่าไงต่อยตัดลำตัวไปทีนึงล็อกลงมาแทงเข่าสวนครับก้องนภาจิ๋วช้างศึกตีเข่าสวนโอ้โหแม่เบิ้ลไปสองสามเข่าครับช้างศึกหัวลอดเชือกกรรมการดึงออกมา ยกที่สี่แล้วครับยกที่สี่แล้ว แม่หมดยกพอ ครับมาดูกันนะครับยกสุดท้ายยกที่ห้า การันตีความมัน หกพัน บาทเดินเข้าหาล็อกลงมาช้างศึกตีเข้าขวางไว้เลยก้องนภาจิ๋วแทงเหมือนกัน ต่างคนต่างเล่นแทงเข้านะครับตอนนี้ยกสุดท้าย สืบเท้าเข้าหาช้างศึก เอาตอนนี้ก้องนภาจิ๋วสืบเท้าเข้าหาบ้างแล้วเป็นฝ่ายเดินนะครับตอนนี้ยกที่ห้ายกสุดท้าย วางแข้งขวาไปทีหนึ่ง คู่เอกในรายการวันนี้นะครับยกที่ห้ายกสุดท้าย ก้องนภาจิ๋วสืบเท้าเข้าหา ยกเข้ามา ช้างศึกไม่ยอมให้เข้าใกล้เหมือนกันครับตอนนี้ แทงเข่าซ้ายไปทีหนึ่งฟันศอกไปทีหนึ่งครับก้องนภาจิ๋วยกที่ห้ายกสุดท้าย วางแข้งมาช้างศึกโอ้ยแม่จะเตะโดนถีบทำลายจังหวะครับก้องนภาจิ๋วล้มทั้งยืนเหมือนกัน ถีบไว้ครับช้างศึกไม่ยอมให้เข้าใกล้ โอ้ยกะจะวางแข้งครับหลอกฟันศอกแต่ว่าไม่โดนครับก้องนภาจิ๋วแทงเข้ามา ยกสุดท้ายของคู่เอกในรายการในวันนี้ ยกเข้าหาก้องนภาจิ๋ว ก้องนภาเดินเข้ามา ช้างศึกนะครับฝ่ายน้ำเงินดันออกไปแม่ไม่ยอมให้เข้าใกล้นะครับตอนนี้ปลายยกแล้ว ก้องนภาจิ๋วลัดเอวแน่นเลยแม่แต่ว่าเหวี่ยงลงมา โอ้ติดเชือกครับ เต็มที่นะครับทั้งคู่วันนี้ ตอนนี้ใกล้จะหมดยกนะครับ สำหรับคู่เอกวันนี้ก็ยังมีปิดท้ายรายการอีกหนึ่งคู่ด้วยกัน โอ้ยแม่ใกล้จะหมดยกแล้วเล่นแรงๆเลยครับก้องนภาจิ๋ว ช้างศึกก็ไม่ยอมเหมือนกัน คู่นี้ใครแพ้ใครชนะอาจจะมีไฟต่อไปนะอาจารย์ เอามาดูนะครับใครเข้าวินเข้าป้าย
แล้วใครจะได้มาที่ผมเลยนะครับด้านหลังเลย
ครับใครชนะมารับรางวัลกับท่านผอ.บุญยงเลยนะครับ อ้าวล้างตาสำเร็จครับวันนี้